สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC และพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับที่ผ่านมา ตัวเลขออกอะไรนะครับ2ตัวล่างออกอะไรนะครับ21ใช่ไหมครับ ก็ดีใจและก็ ดีใจกับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ถูกรางวัลหรือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็จะเหลืออีกงวดหนึ่งนะครับ เดือนนี้นะครับ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับ ก็จะเป็นงวดที่3นะครับ เดือนนี้ก็จะออกอยู่3งวดนะครับ งวดวันที่1แล้วงวดวันที่16แล้วก็งวดวันที่30นะครับ ก็เป็น งวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็พยายามเต็มที่นะครับ ถ้าใครได้เข้ามาติดตามทางช่องไทยพารวยนะครับ ก็ ทำเต็มที่นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับที่เพื่อนๆและ FC หรือว่าพี่น้องที่ได้ถูกรางวัลกันนะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่21นะครับ ผมก็จะเอาสูตรหน่วยล่างนะครับ สูตรที่1และสูตรที่2เอามาให้เป็นแนวทางเอามาให้ ลุ้นกันต่อนะครับ งวดที่6งวดที่ผ่านมาก็จะมาชนอยู่ที่เลข3กับเลข1นะครับ หน่วยล่างนะครับ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับ ก็ผมก็คาดคิดว่าเลข1มันไม่น่าจะมาอีกนะครับ เพราะว่า งวดที่ผ่านมาก็ออก61ใช่ไหมครับ เลข1ก็มาแล้วนะครับ ผมคาดหวังว่าเลข3น่าจะมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นะครับ ตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ตัวเลขนะครับ ก็สามารถมาได้ทุกตัวนะครับ ตัวเลขนะครับ1ถึง0นะครับ สามารถมาได้ทุกตัวนะครับ เราคาดหวังว่า ตัวเลขจะมาแบบนั้นแบบนี้นะครับ ในที่สุดก็ที่ตัวที่เราไม่รัก มันก็มาจนได้นะครับ ไม่ชอบก็มาจนได้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับ ถ้าไหนซื้อ หรือว่าชอบสูตรนั้นสูตรนี้ถ้าไม่มีดวงก็อาจจะหลุดไปก็ได้นะครับ สูตรแต่ละสูตรก็มีเข้าไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม ถ้าเข้าทุกงวดก็น่าจะ รวยกันนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ สูตรที่1และสูตรที่2หน่วยล่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็จะมาชนกันอยู่ที่แค่2ตัวนะครับเห็นไหมครับ3กับ1นะครับเห็นไหมครับ สูตรนี้ก็ เข้ามาพร้อมกันนะครับงวดที่ผ่านมาที่ออก61ก็จะมาชนอยู่ที่เลขตัวเดียวนะครับ ชนอยู่ที่เลข1นะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่61นะครับ ก็ เข้า5งวดรวดนะครับที่ผ่านมางวดนี้ก็ สูตรนี้ก็ออกอะไรนะครับ สูตรนี้ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับท่านผู้ชมนะครับ ออก61เฮ้ยออก21นะครับท่านผู้ชมโทษครับ นะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 6 นะครับท่านผู้ชม 2 สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ เลข 1 นะครับ 2 สูตรนี้มาชนอยู่ที่เลข 3 กับเลข 1 นะครับ ก็ออก 2 1 นะครับ แล้วงวดนี้นะครับงวดนี้จะชนตัวไหนกันนะครับ ต้องมาลุ้น พร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะชนตัวไหนกันนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 6 นะครับ2สูตรนี้นะครับ เข้ามาพร้อมกัน แต่ก็ เดินหน้าพร้อมกันเลยนะครับ2สูตรนี้นะครับ สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 นะครับ หน่วยล่างนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่ออก 59 ครับ ชนอยู่ที่เลข 9 อันนี้ก็ชนอยู่ที่เลข 0 ก็มา 00 นะครับ อันนี้ก็มาชนอยู่ที่ เลข 2 ก็ออก 32 ครับอันนี้ก็มาชนอยู่ที่เลข 8 ก็ออกอยู่ที่ 38 นะครับ อันนี้ก็มาชนอยู่ที่เลข 1 ก็ออก 61 ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ก็ชนอยู่ที่ 2 ตัว 3 กับ 1 นะครับ สูตรนี้ก็มี 1 3 7 นะครับ สูตรนี้ก็มี 3 8 1 ก็มาชนอยู่ที่เลข 3 กับเลข 1 ก็เลือกมาอยู่ที่เลข 1 นะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ออก 2 1 ใช่ไหมครับ ก็ลองมาติดตามดูว่าสูตรที่ 1 จะได้ตัวไหน งวดนี้จะชนกันหรือเปล่า จะชน 2 ตัวหรือว่าจะชนตัวเดียวนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ท่านไหน ที่ได้เข้ามาติดตามก็น่าจะเห็นนะครับ สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 นะครับ ผมก็ออกคลิปไปแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับ ท่านไหนได้ติดตามก็น่า จะเห็นแล้วนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ มาลุ้นดูครับว่าสูตรที่ 1 จะได้เด่นตัวไหนกันบ้างนะครับ 2 สูตรนี้ก็จะ ได้ เด่น 3 ตัวนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวชนกันนะครับ เรามาดูสูตรที่ 1 กันนะครับ สูตรที่ 1 นี้จะมาตัวไหน จะได้เด่นตัวไหน ผมใช้ตำแหน่งไว้คิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม 2 ตัวล่างงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 21 นะครับ หน้าครั้งที่ 1 ก็คือ 290 นะครับ แล้วก็ท้ายครั้งที่ 4 นะครับเห็นไหมครับ ท้ายครั้งที่ 4 ก็มี 339 นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียว กันนะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ เรามาดูครับว่าสูตรที่ 1 จะได้เด่นตัวไหนกันครับ ว่าจะชนกันหรือเปล่านะครับ 2 ตัวล่างออกอะไรนะครับ 21 นะครับ 3 ตัวหน้า ครั้งที่ 1 ก็คือ 290 ครับ และท้ายครั้งที่ 4 นะครับ ท้ายครั้งที่ 4 ก็คือ 339 นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับต้องมาลุ้นดูครับว่า หน่วยล่างสูตรที่1และสูตรที่2จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ ไฟมันสลัวสลัวนะครับ เดี๋ยวผมดูไฟก่อนนะครับมันไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ เห็นหรือเปล่านะครับเห็นชัดกันเปล่า มาดูครับว่าสูตรนี้จะได้ตัวไหนกัน ใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ครับ ก็10ล่างแล้วก็หน่วยล่างบวกกันละ1ครั้งนะครับแล้วก็3ตัวหน้าครั้งที่1ก็ใช้หลัก10นะครับ ก็คือเลข9นะครับ ก็ท้ายครั้งที่4ก็คือเลข9นะครับบวกกัน1ครั้งนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลย ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ระหว่างสูตรที่1นี้นะครับ2บวก1ก็ได้3นะครับ3บวก9 3บวก9ก็ได้12นะครับ12บวก9ก็จะได้21นะครับก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกก็คือเลข1นะครับเพราะได้เลข2ตัวก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข1นะครับ ได้1นะครับ1แล้วก็บวก5คงที่นะครับ1บวก5คงที่1บวก5คงที่ก็จะได้6นะครับ ได้6นะครับ6บวก3 6บวก3ก็จะได้9นะครับท่านผู้ชม นี่ไฟ เดี๋ยวผมดูไฟก่อนนะครับ เห็นชัดยังครับ ก็สูตรที่1ก็จะได้169นะครับท่านผู้ชม ได้169นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ว่างวดนี้จะชนกันหรือเปล่านะครับ งวดที่อะไรนะครับที่7นะครับงวดที่7นะครับ ได้1แล้วก็6แล้วก็9นะครับ เป็นงวดที่ 7 นะครับท่านผู้ชมสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเข้ามา 6 งวดรวดนะครับ หลักหน่วยนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ก็คือสูตรนี้นะครับ ได้ 3 ตัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม 3 ตัว มา 1 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าชนตัวชนนะครับ จะมาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ชนอยู่ที่เลข 1 และเลข3นะครับ ก็เลือกมาอยู่ที่เลข 1 นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะ งวดที่ผ่านมาก็หลักหน่วยก็มาเลข 1 งวดนี้ก็มาเลข 1 นะครับ ก็ลองมาดูครับว่าสูตรที่ 2 จะได้ ตัวชนเหมือนกับ สูตรที่ 1 หรือเปล่า สูตรที่ 1 ก็ได้เด่น 169 นะครับ ว่าจะมีตัวไหนมาชนนะครับ สูตรที่ 2 นี้นะครับ มาลุ้นกันเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาไม่อยากให้คลิปยาวนะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มาลุ้นกันเลยครับ ใช้ รางวัลที่ 1 นะครับ 6 ตัวนี้นะครับ ก็คือ 0 9 7 8 6 3 นะครับ 0 9 7 8 6 แล้วก็ 3 2 ตัวล่างก็คือ 2 1 นะครับ แล้วก็ท้ายครั้งที่ 4 นะครับ ท้ายครั้งที่ 4 ก็คือตัวนี้นะครับ 3 3 9 นะครับ ผมจะนับเรียงตัวไปอย่างนี้นะครับ ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็คือ 3 3 9 นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ ว่าจะชนตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ใช้หลักแสนบวกกัน 1 ครั้งนะครับ 10 ล่างบวกกัน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ท้ายครั้งที่ 4 ก็หลัก 10 และหลักหน่วยบวกกัน อย่างละ 1 ครั้งนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันครับ สูตรที่ 2 จะมาชน สูตรที่ 1 หรือเปล่านะครับ 0 บวก 2 ก็จะได้ 2 นะครับ 2 บวก 3 ก็จะได้ 5 นะครับท่านผู้ชม 5 บวก 9 ก็จะได้ 14 นะครับ 14 ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข 4 นะครับ มาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ 4 นะครับ 4 แล้วก็จะบวก 2 คงที่นะครับ ทำเหมือนกันทุกๆงวดนะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ 4 บวก 2 ก็จะได้ 6 นะครับ 6ก็จะบวก4คงที่นะครับ6บวก4ก็จะได้10นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข0นะครับมาเป็นตัวเด่นตัวที่3นะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับ งวดนี้จะมาตัวไหนกัน ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับได้เด่น3ตัวนะครับ4 6 0นะครับ เป็นสูตรที่2นะครับ เป็นงวดที่7นะครับ ได้4แล้วก็6 0นะครับ มาชนกันดูครับว่าจะมาชนตัวไหนกัน ระหว่าง หน่วยล่างสูตรที่1และสูตรที่2งวดนี้จะมาชนตัวไหนกันนะครับมาผมจะเอามาชนให้ดูนะครับ งวดนี้ก็จะมาชนอยู่ที่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม หน่วยล่างนะครับ สูตรนี้จะได้169นะครับสูตรนี้ก็จะได้460นะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลขตัวเดียวนะครับ งวดที่6ที่ผ่านมา ก็จะมาชนอยู่ที่เลข2ตัวนะครับ3กับ1นะครับ สูตรนี้ก็จะมี381สูตรนี้ก็จะมี137นะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลข2ตัว ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่21นะครับก็เลือกมาอยู่ที่เลข1นะครับ มาเข้าอยู่ที่เลข1เป็นหลักหน่วยนะครับแล้วงวดนี้ก็จะมาชนอยู่ที่เลขตัวเดียวนะครับ ก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่าเป็นงวดที่7นะครับ หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลข6ตัวเดียวนะครับ ผมวางไว้ให้เลยนะครับ หน่วยล่างนะครับ ชนอยู่ที่ เลข6ตัวเดียวนะครับ ชนที่เลข6ครับ หน่วยล่างก็คือเลข6นะครับ งวดวันที่ 30นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ หน่วยล่างนะครับ ก็มาชนอยู่ที่เลข6ตัวเดียวครับงวดนี้งวดที่ผ่านมาชนอยู่ที่เลข3กับเลข1นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่21นะครับงวดนี้ก็จะมาชนอยู่ที่เลข6นะครับ สองสูตรนี้ก็7งวดนะครับ7งวด งวดนี้เป็นงวดที่7นะครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ชนอยู่ที่เลข6ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆและ FC และพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้นะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับหน่วยล่าง6ตัวเดียวนะครับ งวดวันที่30เดือน12 67นี้นะครับช่องทัย พารวยนะครับอย่าลืมนะครับท่านไหนชื่นชอบก็วิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามมาให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาติดตามนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ